โยฮาสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พาทุกคนไปหาไม้ไม้อะไรดีเซ เอออันนั้นมันคงไม่ได้อะ ไม้เขียวไหมล่ะ เฮ้ยไปเอาไม้น้ำแข็งกันเถอะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราไม่ได้พูดอะไรเลย ไปทุกคนเราไปเอาไม้น้ำแข็งกัน ตรงไปเลยครับคุณเซ เอ้ยเซเราลืมอะไรว่าไปเอาระเบิดก่อนไหม โอเคนะครับขั้นแรกก่อนการเป็นน้ำแข็งนะครับ เราต้องมีระเบิดก่อนนะครับ ใช่ระเบิด1 EA พังบ้านไหนไม่มีเหรอ เหมาด้วยนะครับ พอดี ซื้อให้หน่อยนะบ้านผมจน <laughs> อันนั้นเบื่อเกินไปเราใช้เงินอย่างประหยัดไง นายได้เงินมา เราได้เงินมาเท่าๆกันแล้วนายก็เอาไปอันนั้นอะ500,000ได้ป่ะพี่1 ล้านได้ป่ะพี่ เดี๋ยวหาชื่อเซก่อนเดี๋ยวกดผิดเหมือนตอนนั้นอีก อะ อะใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะพาคลิป เดี๋ยวว่าถ้าว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิป พาไปตัดไม้ดีเอ็นกันนะครับ เราจะไปหาซื้อลูกตาจากคนอื่นกันนะครับ limited stock ว่ะ ไม่มีอะ ไม่รู้ ไปกันก่อนครับ ฮะ อะไรคะ คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้า คลิปนี้เรามีงบจำกัด เพราะว่าแค่การเดินทางของมันก็น่าจะยาวไกลแล้วแหละ ใช่ มันอยู่เกาะแรกๆไง แต่แค่มันต้องฝ่าดงวัตถุดิบ ทุกคนนะครับ ถ้าอย่าสงสัยกันด้วยนะครับ ว่าผมพูดกับใคร ผมพูดกับเซย่านะครับ เพราะว่าคือเขาพูดไม่ได้ครับ เขาเป็นใบ้ ไม่สิเขาพูดได้นั่นแหละ แต่จะไม่มีใครได้ยินเสียงเขานะครับ ในนี้ ตรงเลยเซตรงไป คิดซะว่าเป็นคนใบ้นะครับ อุ้ยเอามาจากไหนอ่ะ เออรู้แล้วมันไม่ได้เอามาจากไหนมันสร้างด้วยตัวเองไม่เซ มันสร้าง ตอนแรกช็อกเลยเอามาจากไหน สร้างด้วยตัวเอง เอ้ยวางลงไปไกลๆปะเอาระเบิดไปเลยขนระเบิดไป ได้ ลืม ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก จุดเลยนะ ส่วนอันนี้ก็คือขวานที่ผมจะพาทุกคนไปทำในคลิปหน้าๆกันนะครับ มันคือขวานที่ได้อยู่ ส่วนงบที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ ก็ เตรียมไว้นะครับ เฉลี่ยประมาณ 20,000 ได้ เดี๋ยวฟาร์มเอาแล้วกันหลังจากคลิปนี้ปล่อยไป ฮะ ไม่รวม เกียด ขี้เกียจครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนี่ย มาเราไม่ต้องการอย่างแรงเลยแบบนั้น เราก็ดังเกินไปบ้านเราแบบถ้ามีเสียงตึ้งตึ้งตึ้ง ขออภัยด้วยนะครับโคตรรำคาญเด็กที่บ้านเลย เนี่ยก็ตามทางมาเรื่อยๆนะ ถ้าจะไม่ผิดที่เราเดินมามันก็จะอยู่แถวๆนู้นนั่นที่เรามา เราก็ขึ้น โว้ย ใช่เราก็จำได้ โอเคเราก็ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่เซมันนานเราบอกแล้วเราขี้เกียจมา render ไปเลย โอเคได้ถึงแล้วนะครับทุกคน โอเค โอเค แล้วก็จอดรถทิ้งไว้เลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องมาตรงนี้นะ ถ้าทุกคนมาทุกคนจะต้องกลับไปใหม่เลยโดยการเดินนะ เพราะมันจะลื่นนะครับ เซเซมานี่มานี่ นายต้องให้อันนี้ไปก่อนเว้ย นายต้องให้คนนั้นไปก่อนเว้ย โดยการกระโดดพาเราขึ้นไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาล่วง แบบนั้น ถ้าแบบนี้มีขวานเยอะมากเลย เดี๋ยวถ้าผู้คนดูเยอะเดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมแจกขวานด้วย เขาใช้บั๊กนะครับ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะบั๊กยังใช้ได้อยู่ไหมครับ ถ้าบั๊กถ้ามันยังใช้ได้อยู่ก็ โอเคน่าจะไม่ใช่ได้ รีบมาเดินมาดิอย่าชักช้า เอ๊ะ แล้วคนที่ยืนอยู่นั้นคือใคร โอเคครับ รู้แล้วครับว่าทำไมผมถึงเห็นเซยืนตรงนั้น นั่นนะครับ นั่นไม้น้ำแข็งนะครับ ก็ถือว่าขายได้ราคาดีนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น ปิง 4,000 โอเค ลาคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณ การเดินทางก็ประมาณ8 นาทีได้นะ ก็จะตัดเสร็จก็10 กว่านาที นี่นะครับ ไม้ ตัด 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 โอเคนะ ทุกคนพอเสร็จแล้วเราก็ลากไปเลยนะ เห็นตรงที่ผมบอกว่าครับที่มันลื่นๆนะตรงนั้นแหละครับโยนมันลงไปเลย เราไม่น่าจะเล่น เพราะไอ้ปอนมันมาแล้ว ไอ้ปอนมาแล้วไง พับจี ไปลงมาเลยวู้ประมาณนี้แหละเอาผมเอาแค่นี้แหละ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ระวังลื่นนะครับทุกคนนี่ฟึบงอ เดี๋ยวมันก็จะไปลงแถวนู้นนะครับเดี๋ยวเซย่าเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกระโดดผาลงไปเลยนะครับ อ๋อเจ็บ อย่าให้ระเบิดหลังหายนะ เรากลับไม่ได้นะ นั่นนะครับนี่สิ่งที่เราโยนไปมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ตุ้มล่วงเลยเห็นไหมครับนะครับ เห็นไหมครับนะครับ เอาละกูจ้างรถได้แล้วเว้ยกูซื้อรถได้แบบเยอะมากกว่ามึงอีก ถ้าเราพูดคำหยาบนะครับเราต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเราเป็นกันเองครับ ฮัลโหลพ่อ พ่อยังไม่ให้ตังค์เซย่าอีกเหรอ 5,000 นะพ่อ ทำไมพ่อยังไม่ให้ตังค์เซย่าอีก 5,000 เนี่ย เขามาประท้วงกับผมแทนที่จะไปประท้วงกับพ่อเนี่ย 5,000 เนี่ยแล้วพ่อซื้ออะไรเรือดำน้ำโอ้ เฮ้ยนะครับไม้ที่เราตัดมามันก็จะมาอยู่ตรงนี้กันนะครับ อ้าวไม้กูอยู่นี่โอเค ฮะ ไหนต้นไม้หิมะ เอากลับไปทำไมอ่ะเสียเวลา เราเอาแค่นี้แหละเรา เสียเอาไปเยอะๆเลยมันเสียเวลา เราไม่ได้มาทำอะไรนานมาก เดี๋ยวมาไปชาร์จแบต คลิปหน้าจะมาตัดให้หมดเกาะเลยงั้นเลย เออป่ะ โปรดระวังด้วยนะครับ ถ้าเราขับอยู่ดีแล้วมีก้อนหินหล่นมาทับนะครับ เคยมีเคสนี้อยู่เคสหนึ่ง เฮ้ยเซอะไรอ่ะด้านหน้าอะไรอ่ะลองไปดูดิอะไรอ่ะเต็มเลยนะ อ๋อ ไอ้บ้านที่มีแต่รถสีชมพู โอเคนะครับเราก็จะมาพามาดูชมบ้านเรากันนะ อันนี้นะทุกคนก็คือไม้แดงนะจ๊ะอีอี เป็นไม้ที่ได้จากภูเขาไฟนะทุกคนส่วนไม้นี้เป็นไม้ทองนะครับได้จากที่ไหนเซบอกมาสิ เออไม่เห็นอยู่แล้ว เนี่ยอันนี้ไม้ฟ้านะได้จากถ้ำมันเป็นเขา อันนี้คือน้ำแข็งนะครับก้อนน้ำแข็ง เดี๋ยวให้เซเขาเอาไปสลายดู ลุกลุกลุก fly อุ้ยอุ้ยบินได้จริงด้วยหูหูหูอุ้ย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  เซมาบอกให้มึงดูอ่ะเซมาบอกให้มึงดูมันอ่ะ มึงโปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โปหน้าด้านเนี่ย โอเค นี่ อันนี้ก็คือไม้ดีเอ็นนะครับเป็นไม้ที่ขายน่าจะขายได้แพงที่สุดในตอนนี้นะ เซมันโชว์โปรทะลุให้นายเห็นอะ โอเคมา ไปคราวนี้แหละครับ คลิปพาไปดูไม้ก็มีประมาณนี้แหละไม่มาก โอเคนะ น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ แค่นี้แหละครับบาย